ขณะที่ปัญหาเรื่องของนักเสี่ยงโชคทั้งหลายนะครับที่ต้องซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาจากที่มีการกันไว้ราคา 80 บาทนั้นนะครับเรื่องของการจัดสรรโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลใหม่นั้นให้มีความเหมาะสมเกิดเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนั้นนะครับท่านนายกรัฐมนตรียืนยันครับว่าจะต้องรื้อโควต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลและต้องจัดสรรให้เป็นธรรมพร้อมกับขีดเส้นตายนะครับสลากงวด 16 มิถุนายนนี้ครับจะต้องควบคุมราคาไม่เกินใบละ 80 บาท พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีครับกล่าวถึงการแก้ปัญหาการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาว่าต้องจัดสรรโควต้าสลากให้เป็นธรรมกับทุกส่วนครับโดยนั้นจะต้องทำให้เกิดความเหมาะสมย้ำนะครับว่า 16 มิถุนายนนี้งวดนี้ครับสลากนั้นต้องขายในราคาใบละ 80 บาทหากทำไม่ได้นั้นจะยุติการออกสลากชั่วคราวครับซึ่งจะเป็นมาตรการสุดท้ายเพราะว่ารัฐบาลนั้นไม่อยากทำแบบนี้เนื่องจากจะกระทบกับผู้ประกอบการที่มีอาชีพขายสลากซึ่งก็มีรายได้น้อยอยู่แล้วฟังเสียงท่านนายกกันครับ
ผมไม่อยากใช้อะไรที่มันรุนแรงเกินไปนะคนเดือดร้อนมันก็มีเยอะคนขายสลากอีก8เป็นล้านคนแล้วมั้งเนี่ยคนขายสลากทุกจังหวัดอ่ะบางจังหวัดจะกี่แสนล่ะ ถ้าผมเลิกขายไอ้คนพวกนี้จะโวยไหมล่ะ เขาจะกินอะไรนะตอบให้ผมหน่อยดิอำนาจมันใช้ได้ แต่ใช้แล้วมันเกิดผลกระทบกับใครบ้าง
ครับท่านนายกรัฐมนตรียังยอมรับครับว่าไม่สามารถใช้คำสั่งมาตรา 44 แก้ปัญหาได้ 100% นะครับเพราะว่าขั้นตอนในการจัดการในการจัดสรรโควต้านั้นไม่สามารถสอบย้อนหลังได้ทั้งหมดอีกทั้งแนวทางในการแก้ปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลครั้งนี้ก็ไม่รวมถึงการจำหน่ายสลากกินแบ่งผ่านออนไลน์นะครับหรือว่าร้านสะดวกซื้อส่วนการแก้ปัญหาเรื่องอีกเรื่องหนึ่งคือค่ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลเอกชนนะครับซึ่งหลายคนบอกว่ามีราคาแพงนั้นท่านนายกรัฐมนตรีก็ยอมรับครับว่ากังวลกับเรื่องนี้เช่นกันครับเพราะว่าต้องการให้ประเทศไทยนั้นเป็นศูนย์กลางในการรักษาพยาบาลหากมีราคาสูงเกินไปก็อาจทำให้ชาวต่างชาติเข้ามารักษากันน้อยลงแต่ก็คงไม่สามารถที่จะไปบังคับหรือว่ากำหนดราคาของโรงพยาบาลเอกชนได้นะครับเพียงแต่ขอให้มีการหารือร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาเท่านั้นเองครับซึ่งนอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังขอให้ผู้ที่ใช้รถจักรยานและรถยนต์นั้นใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ให้ปลอดภัยด้วยนะครับขณะที่ตอนนี้ก็ให้เจ้าหน้าที่มีการสำรวจถึงเส้นทางจักรยานครับหากพบว่าเส้นทางใดที่เป็นปัญหาก็ให้มีการรีบแก้ไขแต่หากไม่สามารถปรับปรุงเส้นทางได้ก็ให้ยกเลิกทันทีครับ